และนี่ก็คือวิธีที่เดินทางที่เร็วที่สุดในแมพทะเลทรายแห่งนี้ อยู่ดีๆ พวกเราก็มาติดกลางทะเลทราย และพวกเราสองคนก็ได้พบความลับนางฟ้า การเดินทางด้วยความเร็วแสง จะเป็นยังไงเนี่ย ไปดูกันได้เลย พี่สวย ตอนนี้เนี่ย เราอยู่ที่ไหนกันอะ
ไม่รู้เลยพี่แจ๊ค
แต่ว่านะ ก่อนอื่นเลยทำไมเอวมึงต่ำจัง
อ๋อแต่ ไปรุ่นซีบอกอ่ะ
<laughs>
รู้จักปะผมไม่ชอบซีบอกแต่ผมไม่ชอบซีบอกอ่ะ
พี่สวย แต่ว่าพวกเราอะจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะ เพราะว่าที่นี่มันน่าจะร้อนน่าดูอะ
เฮ้ยเอ๊ะข้างในมันก็ไม่ร้อนไม่ใช่หรอเราจะไปไหนอ่ะ
มันร้อนมึงทะเลทรายร้อนเอาใหม่ร้อนหน่อยเอาใหม่ร้อนหน่อย
อ๋อเอามา
<laughs> พี่สวย แต่ว่าที่นี่มันน่าจะร้อนน่าดูเลยนะ
เฮ้ยพี่แจ๊คเราทำยังไงดี
<laughs>
เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงเราร้อน
ก่อนอื่นเลยเหมือนกับว่าเขาต้องให้เราออกไปข้างนอกอ่ะ นี่เปิดตู
เอาเอาเปิดประตู
นี่ไง
มาเริ่มแล้วเราจะออกไปที่นี่ได้ยังไงพี่แจ๊คเนี่ยเราสีโดนหรอ
นั่นไงเขาบอกว่าให้ build the car สร้างรถเหรอ
โอ้ my god น่าจะใช่นะ
เฮ้ย เอารถนี้ปะ
อันนั้นคือใช่รถไหมอันนี้ใช่รถไหม
กูว่าน่าจะเตารีด
แปลกๆสภาพอย่างนี้เราจะซ่อมได้จริงๆหรอ
เฮ้ย เราเป็นช่างเก่านะมาดแมนขนาดนี้ทำไม่ได้ได้ยังไงล่ะ อ่ะ ลองดู
เออหยิบคนละไม้คนละมือเหรอกดอะไรอ่ะ E
F
F
เลือก E ก่อนมันก็เขียนบอกอยู่ใช่
อ๋อเอาล้อใส่ เอาล้อใส่แกล้งๆคนละล้อสองล้อ
โอ้ย พี่สวยนี่ด้วย
ไหนอะไรอ่ะ
นี่ไง รถ
ไหนยะอยู่ไหนอ่ะ อ๋อเจอรถอีกเหรอ
นี่ไง ใช่
เออเราไปคันนี้เราไปคันไหนดีอ่ะเราไปคันเล็กอุ้ยเราไปคันนี้ไหม
มันดูไม่เอาคันใหญ่ดีกว่า
กระทัดรัดดีดู
มันดูปลอดภัยกว่า
เราจะคันใหญ่อ๋อคันใหญ่เหรอ
โอ้มันดูปลอดภัยกว่า มันดูแบบว่าหนาแน่นอะ
มาเราช่วยกันซ่อมเราช่วยกันสร้างก่อน
นี่ใส่ เคยต่อจิ๊กซอว์ป่ะ มันต้องเอาแบบว่า โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือตรงท้ายเหรอไม่ใช่
อ้าว พี่สวย กูติดอ๋อหายติดละ
ไหน
ไม่ติดแล้วไม่ติดละ เหมือนกับว่าต้องใส่ให้ตรงอ่ะแม่
เอ้าหายไปไหนวะ
นี่เห็นไหมล่ะ
อันนี้คืออะไรอ๋อ อะไรวะ
ข้างหน้าเหรอ
เออ <laughs>
เนี่ย
อะไรวะ อะไรวะ
<laughs> อะไรเนี่ยใส่อะไร
ไม่รู้ว่ามันคือส่วนไหนอ่ะโอ๊ยใครดึงอ่ะโอ๊ยใครกระชาก
ข้างหลังเป้า ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่ได้ทำ
แล้วใครมันดึงประตูนี้ออกมาวะ
<laughs>
อะไรวะเอ้ย
ว้ายกูกระเด็นโอ๊ยโอ๊ยพี่สวย
อะไรอ่ะ ไม่ได้พี่แจ๊คใครทำ
มึงถีบกูเหรอ
ไม่ใช่นะฉันไม่ได้ทำนะเมื่อกี้
หน้ากูยังเลิมๆไหม
เหมืองเลอเหมืองสิงโต
สิงโตเดอะสตาร์
สิงโตนาเนียนนั่นแหละ
อะไรมึงทำอะไรอ่ะ
เอออะไรอ่ะ
ไอ้คือใส่ตรงนี้ป่ะ
เนี่ยเครื่อง อุ้ยเครื่องกรองแอร์
โอ้ยนี่ใส่ตรงนี้ตอนนี้มันใส่ได้เมื่อกี้ใส่ได้
นี่กรองแอร์กรองแอร์
นี่ไงโอ้ย
เอาออกมาทำไมล่ะ
อ้าว ต้องทำไงอ่ะอุ้ยกระโดดสูง
อุ้ยมันต้องเติมน้ำมันด้วยนะคะเนี่ย
โอ้ยใช้กระโดดสูงตลอดเวลาเลย
กินน้ำยาโดดสูงมาเหรอ
โอ้
อันนี้คือสูงปะอันนี้คือสูงปะเนี่ย
ไม่สูง
เฮ้ยหรือว่าเมื่อกี้
โอ้ที่กูกระเด็นกระดอนอ่ะ
พลัง เอ็กเบนตื่นเหรอเมื่อกี้ที่กระเด็นไปอ่ะ
ก็เป็นไปได้นะ นี่ไงใส่ไฟแล้ว
นายใส่โอ๊ยรอด
ตาเดียว อีกตาหนึ่งอ่ะ
อีกอันหนึ่งอยู่ในบ้านหรือเปล่า
อ๋อ พี่สวย
อันเนี้ยโอ้ยเอาอีกแล้วไปอีกแล้วไปไป
กู
ไป ไปอีกแล้วกลับมา
ช่วยด้วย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 
ไปอีกแล้ว
โอ้ยตกแบบตกแบบ ช่วยกูด้วยทำไมทำไมกูตกแบบ
ไม่รู้ไปเลยอ่ะไปนู่นเลยไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ บินไปเลยอ่ะ
อ้าวจอดำเลยเอากูตายเลยอ้าว อ๋อนี่ไม่ใช่ว่ะ มันมีว้ายกูกระเด็นอีกแล้วว้ายช่วยด้วยช่วยด้วยตัวไอ้ วันนี้กูจะได้เล่นกันไหม เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องขัดรถก่อนเป้ากูขัดก่อน
ค่อยขัดปะ
ขัดไงอะ
มึงหรือว่าผิดว้าย
อ้าว
โอ๊ยกูยังอยู่กูยังอยู่กูยังอยู่กูไม่โดดอ่ะกูหยุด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 
สวยสวย
ตกแบบนี้
ทำไมเล่นไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้
รถของเราจะเสร็จแล้ว
อุ้ยรอดรอดรอดเราจะได้ไปแล้วเราจะได้ไปแล้ว
เฮ้ยเราไปอย่างงี้ดีป้าบอกว่าเปิดประทุนไงแม่ลมโกก
ไปปั้มไปได้เหรอ
มึ งคำถามกูนะรถมีไม้เป็นส่วนประกอบด้วยเหรอ
เออใช่
เอาทำเหี้ยอะไรไอ้สวย
ไม่คือกูเลยแบบว่ามึง อันนี้แต่ตรงไหน ไม้แต่ตรงไหน
ไม่มันก็แบบของมาเกะกะตามแมปไปเฉยๆมันก็ไปใส่มั่วมันเลย
กูก็ไม่รู้ไง กูก็ไม่รู้กูก็เห็นมันไอ้มันโอ๊ยกูไม่
อีกแล้วเหรอ
อ๋อมันใส่ได้ข้างเดียว
นี่มีอีกข้างนึงมีอีกข้างนึงเนี่ย
ไหนใส่ได้ปะใส่ได้ปะ
อ้าว
กูตกแบบอีกแล้ว ทำไมอยู่ดีก็ตกไปเลยอ่ะ กูงงมากโอ๊ยมึงกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วมึงกูไปจริงกูไปจริงกูไปจริงมึงดูยันดูอายุลงอายุลงเหี้ย
อ้าวอี นี่ก็เป็นอีนี่ก็เป็น
อายุลงมึงกูออกกูชิงออกก่อนดีไหมเนี่ย
เออ
กูจะไม่ต้องปิดเกมกูชิงออกก่อนเลย
มึง
หรือกูจะรอดวะ
อีนี่ก็เป็นนะเป็นหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้กูจะรอด
ไอ้นี่หายแล้วมึงอีนี่หายแล้ว
กูถือก่อนกูถือของก่อนกูถือของก่อนเผื่อกูรอดกูถือทีวีถ่วงน้ำหนักไว้ถ่วงน้ำหนักไว้กูเดินไม่ได้เลยอ่ะกูไปแล้ว
เอา
กูไปแล้วอยากเห็นในบ้านรีบๆ เข้าไปเข้าไป
เอาไป
เร็วๆ
ตั้ง
สามนะอีโกเด้นอย่านะมึงเออสี่ก็ได้
สี่ก็ได้ให้คนอื่นมาก็ได้ สี่ก็ได้
ไม่ทันแล้ว
เออสามก็ได้เรามีนิ่งเรามีนิ่ง
อุ๊ยกูรอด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 
อ่ะอี mermaid ล่ะ
อ้าว
อ้าว
ไปแล้วปะ <laughs> มึง
ฮะ
กูว่าไปแล้วปะบินไปไหนแล้ววะ
หรอ โอ้
ไม่รู้โอ๊ยโอ๊ยเปิดประตูอยู่นี่เหรอ
อ้าวโอ้ยโอ้ยตกใจ เฮ้ย
อยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
อ๋อผีหลอก
อุ้ยรถสีม่วงค่ะรถสีม่วง
โอ้ยละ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 
ประตูสีม่วงประตูสีม่วงอุ้ยประตูไม่ได้ประตูไม่ได้ลืม
กูขัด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  อาจจะได้ก็ได้ไหมรอบนี้มันมีมากกว่า
เอามารอบนี้เอาลองดู
เรามีมากกว่าหลายคนใช่
เรามี mermaid ไป
ขัดขัดเขานี่เอาไม่ม่วงละ เก้ง mermaid ใส่ดีๆมันไม่ตรงล็อกได้เห็นไหมนะฮะมันคนละอันกัน
โอ้ เสียบดีๆ
โอ้
โอ้เป็นเก้งสปาเสียบไม่ตรงก็
ไม่ตรงเลยอ่ะไม่มีใครกล้าใส่ประตูเลยรอบเนี้ย <laughs> นี่ใส่ได้
เอาน้ำมัน นางเอามาวางให้เราใส่หรือเปล่าวะ
หรอนางกลัวบินเหรอมึงน้ำมันติดอะน้ำมันติดน้ำมันติดน้ำมันติดติดออกมาออกมาสิสันดานแม่เปิดรูน้ำมันให้หน่อย
นี่ เนี่ยเปิดยังไงอะ
ดูนี่ใครดอกไม่เคยมีรถหรอเนี่ยอันนี้
อ๋อ ไหนจริงเหรอ
เปิดเลย
ไม่ใช่มันเปิดไม่ได้นะ
ใช้เมาส์จิ้มมือจิ้มอ่ะมืออ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ดึงออกมา
อ๋อเหรอ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละถูก
เติมยังนี่เติมยัง
เติมอยู่
เติมแล้ว
ถูก
มันไม่ออกไปได้เลยนะ
<laughs> หมดแล้วที่ mermaid ออกไปได้เลยนะเราเล่นเราเล่นเราเล่นหล่อนจะไปด้วยก็ได้นะ
เราเล่น
mermaid เป็นเก้งประจำรถก็ได้คือแบบว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่อ่ะ
ถูกนั่งกับพี่นะ ฉันขอนั่งหลังกับ mermaid นะ
<laughs> โอเค
วิทยุสื่อสารเผื่อเราหลงทางกัน
หรอ
บ้าน
เราก็อยู่ใน Discord แล้วก็สื่อ
<laughs> เอาบ้านไปด้วยไปกูว่าทิ้งรถไปนี่เราบ้านไปอยู่
mermaid เกิดเรื่องแล้วเมื่อกี้ mermaid นอน
จริงเหรอ
โอ้
mermaid จะอย่าจากพวกพี่ไปนะ
หรือนางแกล้งนอนวะ
นางไม่กล้าหยิบนางไม่กล้าหยิบอันนี้ละ
หรือว่าตอนนี้ความตัวอยู่ที่นางวะเฮ้ยขับได้แล้วเหรอเนี่ยพี่สวย
เฮ้ยเอาปืนไปด้วยไหม
มึงมันเสียตังค์อันนั้นอะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มึงโอ้โหยกเขาเหรอมึงยกเขาเหรอแล้วมึงให้วิทยุขับแทนกูทำไม
นี่ไง แป๊บนึง
เอาอีนี่มาขับแทนกูทำไมเนี่ยบุนบุน
เอาไปด้วย เอาไปด้วยอีเหี้ย
บุนบุนแล้วบุน
เอานี้ไปด้วยเผื่อมันต้องใช้ในอนาคต
ดึงเบรกก่อนนี่เบรกวะนี่เขาเรียกว่าเบรกวะ นี่
แป๊บนึง
บุ
มึงมันต้องใช้
นบุน บุนอ้าวไม่ไปอ่ะมึงบุน อ้าว
พึ่งอย่าพึ่งพึ่งพึ่ง
อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ยเต็มกูเลยเนี่ยโอ๊ย
แป๊บนึง แป๊บนึง
เลิกยกเขาก่อน
มันต้องใช้ เอาไว้เผื่อ
โอ้โห อันนี้มันขยะมึงขยะเอามันนี่มันหนักรถไปไม่ได้มันหนักเกิน
มันต้องใช้อีดอก
มึงเนี่ยอีถังน้ำมันแย่งนั่งกับ mermaid แล้วจะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมาดูดิมัน
ไหน เอานี่ไปด้วยอ่ะเผื่อต้องใช้
มึงกูพูดนะกูพูดนะบุญ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดประตูแป๊บนึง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 ปิดประตูให้ mermaid ก่อนไม่ใช่
เร็ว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 
ปิดประตูก่อนปุ๊บ
เอา
วาง
ประตูมาทำไม ไปเร็วสวยไปเร็วสวยไปเร็วเบ
นี่ของมึงเหรอิยังไม่ขึ้น
ร์น
ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้นแล้วกันแล้วกัน
แล้ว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 ประตูมาหยิบประตูมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อันนึง อันนึง เดี๋ยว mermaid ก่อน ไม่ใช่อันนึงปุ๊บ เอ๊ะอยู่ไหนวะ
อ่ะโอเค
เอาไปใส่ไปด้วยเผื่อใช้ไปนึง
อ่ะ
กูกดปุ๊บ
โอ้โหมึง
ปิดประตูก่อน
ไปไป
อันนึงอันนึง
เฮ้ย
ล็อก เออ
บอกเลยว่าเป้าหมายเราคืออะไรรู้ปะมันต้องไปให้แบบไกลที่สุดอะเขาบอกว่าประมาณ10,000 กว่าเมตรไอ้1,000 กว่าเมตรมันจะมีแบบว่า UFO ด้วยแต่ระหว่างทางก็คือจะยาก
จริงเหรอพี่แจ๊ด
จริงพี่สวย
เอเลี่ยน
อะไรไหนไหน
นี่ไงใส่หูฟังอ่ะ
อะไม่ใช่นั่นกูเองอีสันดาน
เอเลี่ยนใส่หูฟังอ่ะ
ถีบมึงลงดีไหมเนี่ย
แป๊บนึงของฉันหล่นหรือเปล่าเช็คก่อน
อ่ะเช็คเช็คอะไรหล่น
เมื่อทีวีฉันเอาไว้หลังคา
แม่เอาไปทำอะไรเอาไปปาหัวซอมบี้เหรอ
เพื่อไม่ต้องใช้
เฮ้ย เฮ้ยดี
เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว
เฮ้ยตอนนี้มึงไม่เคยเห็นแล้วกูไม่มองกูไม่มองเอาเลย เอาเลยมึงข้างหลังอะ เขาอมป๊อกกี้เลยเอาไปจากไหนวะนะ
ไหน
โอ้ยเฮียอะไรอะอะไร ไม่มอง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 โอ้ โอ้ย
อีแจ๊
อะไร
หลบไปหลบฝนไปหลบฝน
เรา
มึงแล้วกูตกใจจริงกูนึกว่าเราระเบิดเฮีย
กูก็ตกใจจริงเลยแกเอารถพังอีดอกรถพัง
โอ๊ยกดลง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 
โอ้ย มึงรถพังทำไงอ่ะน้ำมันหมดเหรอ
ลง ล้อหลุดอีเหี้ยล้อหลุดค่ะล้อหลุดล้อหลุดไปไหนนี่มึงมา
ไหน
โอ๊ยทีวีกูทีวีกูนี่
เอาล้อก่อนอีดอกรถทีวีก่อน
เอา
เอาล้อใส่โอ้ของหล่นไปเลยของหล่นโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่าเอาล้อเร็วล้อล้อล้อเร็วเร็วเร็ว
ทำแล้วโอ๊ยทำ มึงไปขัดรถมึงไปขัดรถแมววิธีขัดรถไป
โอเคโอ้เร็วเร็วเร็ว
คุณพระคุณพระ
เร็วเร็ว กูขับรถ
อุ้ย mermaid หยิบกล้วยก่อนเลยอีดอก
เร็วเร็วเร็ว
โอ๊ยไปดู
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ยใครขับไปไหนเนี่ยอี
เร็วไปเร็ว เอา
มันยังไม่เสร็จ
มาเอาเหรอ
มันยังไม่เสร็จ
มึงเดี๋ยวฟ้าผ่าเร็ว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 
อุ้ย stamina กูหมดอุ้ยกลับมากลับมา
โอ้โอเคโอ้
วาวางเลย
ยเมื่อกี้ตกใจเมาส์หมุนเลย
กลับมา สิ กูจอหมุนเลย
โอ้ชอบเหมือนกัน เร็วแม่เร็ว
มาอย่าเพิ่งไปอีดอก
มึงเอาอะไรมาเนี่ยสนิมอะไร
ร ถยังไม่พังเลยถอยมาก่อนเฮ้ยรถจะไม่เสร็จเลย
รถจะพังเหรอ
เอามาถอยมาถอยมา
เอากูมึงเอากูไปทำอะไร
ไปเอารถ ไปเอารถมา
กูกินเลยแล้วกันอุ้ยมันกินได้กินได้
ไปเอารถ จริงเหรอ
เนี่ยเพิ่มค่าความหิวไง
กินยังไงกินยังไง
กดคลิกซ้าย
อุ้ยรถกินไปแล้ว
เออช่ำๆได้
อันนี้กินได้ไหมเนี่ยโอเคได้
โอเค
เมื่อเมย์กินได้ปะ
มันกินข้าวเหรอ
อะไรพี่ เออ ขอลองกินหน่อยได้ปะ
โอ้ได้อยู่แหละกูว่า
เอ๊ะ mermaid เป็นกระเทยนี่หว่าจะจำได้อยู่มันนางพูดผัก
เออไม่ได้เห็นไหมเมื่อกี้พอมึงพูดว่าแบบไม่มีใครเห็นฟ้าผ่าเลยอีดอก
ขัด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 ถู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 ขัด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 ถูไหนอะอีดอกไม่เห็นสะอาดเลย
อะ ขัดยัง หรืออันนี้มันใช้ได้อันเดียววะไหนคลิกซ้ายคลิกซ้ายนะคลิกซ้ายนะ
เออไม่เป็นไรเอาพกไปด้วยอัน อ้าวหรอ
เออมึงทำอะไรอ่ะ
อ้าวหรอกูก็แกอยากเมาอย่างเดียวอ๋อมันต้องคลิกด้วยหรอ โอ๊ย mermaid ออกไปเดี๋ยวก็โดนขัดหรอก
ทำไมมันเก่าแล้วอะเก่าลงอะอันนี้ไม่ได้
นี่กูขัดอยู่
อันนี้ถ้าพังแล้วมึงมันไม่ได้มันเก่าเหมือนเดิมอะ
เป็นไงวะอุ้ยเปิดยังไงเนี่ย
เอ้า
โอ๊ยไปไหนล่ะคะ
กดคลิกซ้ายคลิกค้างแล้วดึงเอา
เออโอเค โอเคเลย
เออมึงขึ้นมาแล้วมึงเอามือลากประตูไปด้วย
โดนไปอีดอกเออ
ไปเลย
โอ๊ยประตูกู
ไหน
อยู่กันได้ค่ะประตูกูประตูกู
เอาประตู
ประตูเออต้องประตูกูก่อน
ปีมาเราขึ้นมา
เอาประตูกูไปด้วยถอยถอยโอ๊ยแม่อยู่ไหนวะ
วิ่งไปหน่อยเดี๋ยวปูน้ำมันวิ่งไปหน่อย
โอเคโอเค
อุ้ยมึงน้ำมันจะหมดไม่มีที่แบบพักเลยหรอพี่สวย
นี่ล่ะ มีอาจจะมีปั๊มน้ำมันข้างหน้านั่นไงปตทปตท
ไหนทท
หน้าข้างหน้าน่ะไปข้างหน้าน่ะ
เธอเที่ยวไทยเหรอ
ซ้ายมือนะ ถูกปตทอีดอก
ก้อนหิน
ปั๊มประเทศไทยแห่งการตลาด
ไหนอะเราจะได้เจอกับว่าที่พักพิงแม่
ข้างหน้า เหลือ อีก2 โล
โอ้โห200เหรอแม่
ประตูอะ
เอ้า
ประตูอะ
ลมพัดเหรอ
ไม่รู้
ไหนพี่จะเอาไปดูดิ
เฮ้ย ประตูหายอะ
อ้าวประตูโดนลมพัดไปแล้ว
ประตูไปไหนอะ
ไม่รู้ว่ารีบขึ้นเถอะน้ำมันจะหมดแล้วพี่สวยเร็วๆว้ายว้ายช่วยด้ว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 ย
ไปไปไป
ช่วยด้วย
เมื่อกี้เราได้เอาไงดีวะ
ช่วยด้วย กูอยู่ข้างใน
ทุบกูทุบก่อนโอ๊ยกูบินอุ้ยมึงกูบินกูบินไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไหน มึง
ไม่ได้ละ มึงไม่ได้ละมึงเข้าขึ้นรถขึ้นรถอยากขึ้นรถ
โอเค ไม่ได้ดัน ดันไงอะ
กู ตั้งไงวะปล่อยไงวะดึงดึงกดซ้ายดึง
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้
ดึง ฮึบดึง
ดึงไม่ได้เป็นไงล่ะ
ฮึบ
ตอนนั้นเนี่ยเอาประตูมาทำไมมึงอะ
เอาไงดีวะมึงกูเด้งอ่ะกูเด้งอ่ะ
มึงได้ไงอะมึงได้ไงอะ
อุ้ยอุ้ยใครดันอ่ะใครดันอ่ะอุ้ยใครดันได้อ่ะ
โอ้โห อุ้ยดันไงดันไงดันไงอะมันเป็นดันไงอะ โอ้
อุ้ยดันยังไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยดันยังไงเอาดิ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 
ย โอ้ย
mermaid mermaid เอาดิเอาดิเอาดิ ไปหาคันใหม่ก็ได้ไปอีดอก
โอเค
เอากล้วยกูไปด้วย
ลำไยเจออีดอกทองเฮ้ยนั่นเหมือนเป็นบ้านเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรเฮ้ยอะไรบินได้อะคะ อะไรบินได้อ้าว
น่าจะ โอ้ยวายโอ้ยเจ็บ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 
อะไรวะ อะไรวะระเบิดกู
เพิ่งโอ้ยโอ้ย
ระเบิดกู อ๋อไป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 สิ
โอ้โอ้ยใครปาขี้ใส่กูอะ
โอ้ อุ้ยนั่นไงเห็นบ้านปะเห็นบ้านปะ
เห็น นั่นไงไปดูจะมีรถเหรอวะเฮ้ย
มีคนอยู่มีคนอยู่
มีแฉลงมีแฉลงปะ
ฮัลโหล
Welcome welcome
มิว มิวแทนปะ
mutant เหรออุ้ยอุ้ยมอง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 
มิวแทน คุณอา คุณอาแปลกๆปะ
มอง
คุณอา คุณอา
mermaid mermaid
ดูหิวไปปะคุณอาดูหิวไปปะ mutant แปลว่ามนุษย์กลายพันธุ์เหรออุ้ยข้างในก็มีอ่ะ
เฮ้ย โอ้ X-Men X-Men มึง
อุ้ยสองตัว อีจาก็ไปดูดิข้างในมีอะไรอ่ะ
โอ้โหให้กูเข้าไปเหรอแล้วกูโดนอุ้ยสามตัวมีตัวห้อยหัวด้วยมึงเห็นปะ
โอ้ข้างในมีน้ำมันเว้ย
โอ้ย
ไปจุบก่อน
มีปืนป่ะหยิบปืนหน่อย
แล้วของกินละกูกินก่อนอะไรวะ อ๋อนี่ไงระเบิดขวดปุ๊บปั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 ๊บ
ปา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 
ไม่ได้อ่ะ
ข้างหน้า
ระเบิดขวดเอ้ย
ขวดเฉยๆอีดอก
เอาเหรอ ระเบิดขวด
อ๋อมึงเราต้องไปที่อื่นแล้วมันไม่ได้ตรงนี้มันเป็นมันแบบไม่มีอะไรเลยไปแล้วก่อนเราจะหิวตาย
ไปไปไป mermaid มาเร็ว mermaid
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรแปลกๆนะมึง
เฮ้ย แปลกๆปะ
แปลกๆนะ
แปลกๆปะ ลมอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่มันใหญ่ขึ้นอ่ะมึงมันใหญ่ขึ้นมันใหญ่ขึ้นนะมันใหญ่ขึ้นแปลกๆนะ
ใช่ปะ แล้วมัน อยู่ใกล้ๆปะ
โอ้
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไหนอะ
ถึงแล้ว อุ้ยไม่ถึงอ่ะทำไมวะ
อุ้ยลมแรงลมแรงว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป
มาแมน
มึงไปด้วยไปด้วยอุ้ยไปแล้ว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 เร็ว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 โอ้ 1,400
ไปด้วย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 โอ้โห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 
1,400 1,400 1,400 1,500 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เท่าเดิม
อ้าวไม่ตายด้วยเอาเลิศว่ะ
มึงอยู่ไหนอะ
กูมา1,600อ่ะ น้ำมันอยู่ไหนอ่ะ
ใต้เก้าอี้โต๊ะใต้โต๊ะไง มึงกูว่ากูเจอน้ำมันอีกถังนึงแต่ว่า มันบักอยู่
อยู่ไหนอ่ะอุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอา
อุ้ยกูทำอะไรอะ กูทำอะไร ช่วยด้วย
ไอ้ตัว เออถอยไปถอยไปอีดอกเกะกะถอยไปอยู่ดึงหัวเลย
อ่ะเปิดนี้รอก่อนอึ๊บอ่ะ เผื่อเติมเผื่อเติมเผื่อเติม
นี่เติมเลยไม่ต้องเผื่อเติมเลยนี่ไหน
เยี่ยวเหรอ ใครแอบเยี่ยว ว้ายแจ๊ดแจ๊ดเลยแจ๊ดดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
ดึงหน่อย ดึงหน่อยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านแจ๊ดแจ๊ดอยู่นี่แจ๊ดอยู่นี่แจ๊ดเลยแจ๊ดเลยแจ๊ด
อยู่ไหน ไหน
กูทิ้งก่อนเฮ้ย
อีดอกอีดอกอีดอก
ไม่แจ๊ด
แบบนี้มันเป็นอะไร
ทำไมน้ำมันมันปักแบบนี้วะไปติดอยู่ใต้อะไรโอ้
คือกระเกือกใช่ปะ ว้านิ่ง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 ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมือ
นิ่ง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 เดี๋ยวมันจะลุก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 
นิ่ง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  นิ่งเนี่ยกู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 เนี่ย
ลุกลุกแน่
โอ้ยอีดอกไป1,000 เมตรเลยค่ะ2,000 เมตร3,000 4,000 5,000 6,000 7,000 เมตร
โอ๊ยมาแล้วกลับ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 มาแล้ว
กูปลดล็อกเลยกูปลดล็อกเลยมึงกู10,000 เมตรแล้วอีดอกโอ้ยไป 13,000 14,000 15,000ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
จริงเหรอจริงเหรอ มึงเลิศ มึงเลิศอะ
18,000 แล้ว ช่วยด้วย20,000 เมตรอีดอกอุ้ยอุ้ยอุ้ยเรามันปลดล็อกรัวๆปลดล็อกรัว
เลิศอะ
โอ้ยปลดล็อกรัวเลยอ่ะโอ้ช่วยด้วยแม่แม่
จริงเหรอ มึงก่อน
แม่70,000 เมตร
แป๊บนึง เราจะเสร็จแล้วเราจะเสร็จแล้วเราจะเสร็จแล้ว
แล้วตรงแม่เป็นไงบ้างตรงแม่ซอยดีแม่หนูเห็นพระจันทร์หนูเห็นพระจันทร์
รถมาแม่
พระจันทร์ขึ้นพระจันทร์ขึ้นแม่หนู85,000 เมตรแล้ว
แป๊บนึง แม่กำลังสตาร์ทรถลูกแป๊บนึงเดี๋ยวแม่ไปรับเดี๋ยวแม่ไปรับลูกไม่ต้องห่วง
โอเคโอเค โอ้โอ้โอ้ เอาไงอ่ะแม่เอาไงอ่ะแสนกว่าเมตรแล้วหนูบังคับได้หนูอยู่บนอากาศกูจะลงยังไงเดี๋ยวอยู่บนท้องฟ้า
แป๊บนึง
แม่หยุดแล้ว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 หยุดที่
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
128,219 เมตรเดินโอ้กูตอนนี้คือกูสามารถบังคับบนอากาศได้กูเดินไปข้างหน้าหรือข้างหลังได้แม่คืองี้นะรถไม่ต้องต่อเครื่องบิน <laughs> รับกูหน่อย คือนี่นะเราว่าเราพอกับแบบนี้ก่อนให้มันแก้ก่อนไหมกูบินไม่ไหวแล้วอีดอกบินทั้งวันเลย
กูอุตส่าห์ซ่อมรถเสร็จกูเราจะขี่ไปเลยยอง
โอ้ยน้อย